วันนี้พี่ส้มโอจะพามาพับกระดาษรูปกรงเล็บมังกรกันค่ะ แค่ใช้กระดาษแค่หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งนิ้วเองนะ นี่หน้าตาก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ จะใช้สีเดียวหรือว่าจะใช้กระดาษหลายสีก็ได้นะไปเดี๋ยวพี่ส้มโอจะพาไปพับกันเลย นี่ค่ะ อย่างแรกคือเราก็ต้องเตรียมกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะ จะเป็นกระดาษสีเดียวหรือว่าจะใช้หลายสีก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือพับลงมาอย่างนี้เลยนะ ตามในภาพเลย แล้วก็ลูดไป นี่อย่างนี้เลยให้มันได้อย่างนี้นะคะ นี่ และถัดไปเราก็พับลงมาอีกทบหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นรูปทรงบ้านแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ นี่ ไม่ยากไม่ยาก ถัดไปเราก็เอาด้านล่างนะคะ มาพับขึ้นอย่างนี้ ทำตามเลย ทำน้ำสองฝั่งเลยนะคะทุกคน ทำทำฝั่งแรกก่อน แล้วถัดไปก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวถัดไปเราจะพับขึ้นนะ นี่นี่ทำอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวถัดไปแล้วก็จะพับขึ้นอย่างนี้นะ ให้มันเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เลย พับจากด้านล่างขึ้นด้านบนเลยนะคะ ให้มันได้แบบนี้นะ ถัดไปแล้วก็จะพับครึ่งนะคะ พับครึ่งอีกทบหนึ่งนะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลย แล้วก็ลูดลูดลูดนะ แล้วเดี๋ยวถัดไปแล้วก็จะกางออกนะคะ กางออกอะกลับหัวก่อน แล้วก็กางออก ถัดไปแล้วก็พับค่ะ พับพับไปหนึ่งทบนะ ให้มันพอดีกับนิ้วเรานะคะ ทุกคน แบบนี้แบบนี้ นี่ ถัดไปก็พับอีกหนึ่งทบนะคะ ให้มันพอดีเนาะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็พับอีกหนึ่งทบค่ะทุกคน นี่ทบสุดท้ายแล้วนะ ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ รูปทรงแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวถัดไปแล้วก็จะพับลงแบบนี้นะ เพราะว่าพับลงเนี่ยเราจะได้เป็นแบบเอาพวกนั้นนะไปใส่ในช่องนะคะ เพราะว่ามันจะมีรูให้ใส่อยู่นะคะ แล้วก็แบบมันก็จะลงล็อกของมันเลย นี่มันก็จะมีช่องแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วเราก็เอาตรงที่เราพับอะใส่เข้าไปเลย อ่าทำตามในรูปเลยนะ แบบนี้เลยง่ายๆ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่พอใส่เสร็จแล้วนะคะ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะ นี่สวยมากเลยนะทำได้ง่าย ๆเลยค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นทรงอย่างนี้เลย แล้วเราก็เอานิ้วนะคะ แบบว่าใส่ไว้ด้านบนนี่กลางอย่างนี้เลยนะ แล้วเราก็เอานิ้วใส่เข้าไปได้เลย ก็จะเป็นรูปสวยๆนะคะ ทุกคน นี่แบบนี้แบบนี้ พี่ส้มโอก็จะทำหลายสีหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบจะให้มันดูแบบสีสันสวยงามเนาะ นี่ไปเดี๋ยวพี่ส้มโอก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย